เอ้าเหรอฮะใกล้เหรอฮะ
เนี่ย เราเตรียมอะไรมาจากนู่นหรือเปล่า
เอานี่วันเกิดพีพีเหรอฮะ
30 พรุ่งนี้
อ๋อตายเอาพรุ่งนี้เหรออุ้ยตายแล้ว
อันนี้แกล้งไม่รู้หรือเปล่าคะ
ทำยังไงดีเนี่ยแบบ ยังไม่ได้เตรียมอะไรเลย ยังไม่ได้เตรียมอะไรเลย
เออ ดูมีพิรุธนะ
ดูมีพิรุธ
ยัง ไม่รู้เรื่องเลยนะฮะเนี่ย โอ้ยตายแล้วว่างหรือเปล่าเนี่ย เราว่างหรือเปล่าเนี่ย หรอ ก็ยังไม่ได้มีทวงมานะแต่ว่าหมายถึงว่าเขาก็จะ พูดว่ายังไงดีอะ
แต่เรื่องต่างหูเรื่องแหวนเรื่องอะไรบ้างไหมคะ
เขาน่าจะมีหมดแล้วฮะน่าจะมีหมดแล้วเราก็อาจจะดูอะไรที่เราอยากคิดว่าเหมาะกับเขาอยากให้เขา ใส่อยากให้เขาใช้อะไรอย่างงี้มากกว่า
แสดงว่าเตรียมไว้แล้ว
แสดงว่าดูไว้แล้ว
อ้าว
บอกมาแล้ว
ตายละ ไม่รู้ผมไม่รู้เลยเอาวันเกิดพรุ่งนี้เหรอฮะ อันนี้ผมก็นึกว่าวันเกิดแบบทั่วๆไปอะไรอย่างเงี้ยวันเกิดทั่วๆไป ดีใจครับที่ได้มีโอกาสร่วมงานกับคุณชาอึนอูแล้วก็พี่เจฟด้วยครับก็ ครั้งแรกนะเป็นการเหมือนกับว่าสานความสัมพันธ์ผ่านอุ๊ยขอโทษครับ
ผ่านเพลง
ผ่านเพลงผ่านดนตรีเนาะก็ดีใจครับดีใจ
การเตรียมตัวล่ะคะบิวกิ้น
ก็จริงๆเตรียมตัวมาสักพักหนึ่งเหมือนกันครับแต่ว่าก็เป็น part หนึ่งแล้วกันเนาะที่เรารับผิดชอบอะไรเงี้ยแล้วก็จะมี part ที่อาจจะมี collab กันนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับ
พอเปิดออกมาหลายคนแบบคาดหวังเรื่องแบบความสามหนุ่มหล่อบนเวทีเดียวกันอย่างเงี้ย
โอ
ลูกพระเจ้าทั้งสาม้คน
ก็ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากขอบคุณมากครับดีใจครับ
แฟนๆจะได้เห็นอะไรที่ใหม่สำหรับบิวกิ้นบ้าง
ก็จริงๆของผม part ของผมก็จะเป็นหลักๆจะเป็น เพลงน่าจะเป็นเพลงตัวเองด้วยแล้วก็ผมว่า part ที่มันพิเศษอาจจะเป็น part ที่อาจจะไปเหมือนกับว่าข้ามไปร้องกับคนนั้นข้ามมาร้องกับคนนี้มีคนมาร้องในโชว์เราเราไปร้องในโชว์คนอื่นอะไรอย่างงี้มากกว่านะแต่ละคนจะมี part โชว์หลักของแต่ละคนแล้วก็ ดูว่า part ไหนที่จะ cross กันไป cross กันมาได้มากกว่าอะไรเงี้ยหมายความว่า ตัวผมก็จะมี part ที่มีศิลปินท่านอื่นมา cross ผมก็จะไป cross กับศิลปินท่านอื่นในโชว์ใน band ของเขาอะไรเงี้ยครับ
อย่างการมีโอกาสได้ขึ้นโชว์ในเวทีที่ใหญ่มากๆแล้วก็กับศิลปินแบบที่ดังมากเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะมันพัฒนากินยังไงบ้างในฐานะศิลปินเอง
ก็จริงๆผมว่ามันได้ประสบการณ์ใหม่เนาะหมายถึงว่าทุกครั้งที่เราได้ร่วมงานกับศิลปินท่านอื่นๆอะไรเงี้ยเรื่องของวิธีการทำงานหรือว่า ทัศนคติหรืออะไรต่างๆผมว่าการที่เราได้ไปอยู่ในโชว์เขาไป cross โชว์เขามันเหมือนกับว่าเราก็ได้ไปเรียนรู้วิธีการทำงานเรียนรู้วิธีคิดของเขาด้วยอะไรเงี้ยมันก็อาจจะเติมอะไรใหม่ๆให้เราเอากลับมาพัฒนาตัวเองได้อะไรเงี้ยก็จริงๆศิลปินท่านอื่นก็เป็นแบบระดับแบบ สูงๆนั้นเราก็ไปเราก็ได้อะไรอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราก็เป็นตัวเล็กๆไปอยู่กับพี่ๆเขาครับเป็นประสบการณ์ที่แบบใหม่มากสำหรับผมอะไรเงี้ยจริงๆเป็นการไปทริปแฟชั่นครั้งแรกของผมด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ไปที่เซี่ยงไฮ้มาก็รู้สึกว่า มีอะไรหลายอย่างอะไรเงี้ยได้ไปเจอศิลปินระดับโลกอะไรเงี้ยไปเจอกับทีมงานของทางกุชชี่ที่เขาก็เดินทางมาจากอิตาลีอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่า ตื่นเต้นตื่นเต้นแล้วก็ exhibition เขาเป็นจริงๆงานนี้เป็น worldwide event นะครับหมายถึงว่าเป็นแคมเปญ worldwide แล้วก็รู้สึกว่าหมายถึงว่าในระดับของสเกลการงานของเขาอะไรเงี้ยหรือว่า อะไรต่างๆเราก็รู้สึกว่าเราได้รู้หรือว่าได้เห็นอะไรใหม่เยอะมากๆทั้งประวัติศาสตร์ของแบรนด์รวมถึง วิธีคิดหรือว่าแต่ละคอลเลกชันที่เขาทำมาอะไรเงี้ยก็เป็นประสบการณ์ที่ดีมากดีมากครับจริงๆก่อนไปก็มีการศึกษาไปก่อนดู paper ดูอะไรต่างๆเนี่ยแต่ว่าพอไปเจอของจริงผมว่าพอมีความเป็น immersive มี installation อะไรเงี้ยเราก็ ตื่นตาตื่นใจตื่นใจตื่นใจแล้วก็ประทับใจมาก
ธีมเสื้อผ้าวันนั้นบิวกิ้น
ก็จริงๆผมเปลี่ยนชุดเยอะมากนะจริงๆต้องขอบคุณทาง Gucci Thailand ที่เขาเหมือนกับว่า จัดเตรียมทุกอย่างไว้ให้อย่างดีอะไรเงี้ยครับแล้วก็วางแล้วก็ดูแลอย่างดีอะไรเงี้ยให้เราได้ไปดูให้เราได้ไปเจอแล้วก็จัดการเรื่องลุคเรื่องอะไรต่างๆให้เราเรียบร้อยครับ
พี่ก้องให้เอามาเล่นในทวิตเลยบอกไปเจรจาซื้อหุ้นกับเขา
โอ้ไ
แซวแซว
แซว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 
ม่กล้าไม่กล้าเป็นเหมือนเป็นแฟนคลับคุณมาโคแล้วกันไปเจอก็ไป
เนี่ย
ทักทายสวัสดีอะไรเงี้ยครับผมไปแบบพูดคุยนิดหน่อยครับ
คนฮือฮาเลยนะตอนที่เข้ามาเล่นนะ
เออ เออคุณฮาเลย
โอ้ย ไม่ขนาดนั้นครับ ไม่ไหวไม่ไหวเขาก็เปรยไปเรื่อยอะครับเขาก็พูดอยากได้นั่นได้นี่อะไรเงี้ยครับใช่แต่จริงๆผมว่า พีพีเขาก็พูดเล่นๆอะไรเงี้ยหมายถึงว่าเขา เราซื้ออะไรผมว่าอะไรที่เราตั้งใจซื้อให้เขาแล้วก็ ผมว่าสิ่งที่มันมีความหมายมัน เราอยากให้เขาอะผมว่าเขาก็ประทับใจหมด
แสดงไม่จำเป็นต้องให้ของที่มีค่าหรือว่าราคาสูง
ใช่ ใช่ครับ มีคุณค่าทางจิตใจมีคุณค่าทางจิตใจครับ
อ่าของทำมือไหมคะ
ใช่ อะไรนะฮะ
ของทำมือ handmade อย่างนี้ไหมคะ
handmade ทำเอง
แฮนถัก knitting อะไรเงี้ยเหรอ ถัก knitting เหรออ่ะเอามาให้ผ้าพันคออย่างเงี้ยเหรอ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เหรอเนี่ยเดี๋ยวต้องไปคิดก่อนว่าจะให้อะไร
อ่
แต่วันนี้
เขาไปคิดก่อน
า
เราขึ้นเวทีคอนเสิร์ตนะ
อ้าวเหรอฮะ
ใช่ยังไงเราเตรียมยังไง
ก็ไม่รู้ว่าจะไปได้ไหมอาจ
จะไปเซอร์ไพรส์เขายังไง
จะย้อนหลังหรือว่าอาจจะไปก่อนไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวรอดูครับ
อ่า โอเค
ล่าสุดที่ประกาศออกมา fan meeting ทำไม meeting คู่กัน
ครับ
หลายคนไทยตกใจเลยแฟนคลับเขาไปจัดคู่กันต่างประเทศครั้งแรกไม่เลือกไปจัดต่างประเทศ
<coughs> ครั้งแรกครับ ครั้งแรกก็ ผมว่าจริงๆแล้วมันอาจจะเป็นด้วยเรื่องของโควิดด้วยอะไรเงี้ยที่จริงๆแล้วก็ หลายๆปีที่ผ่านมาเราก็รู้สึกว่าเราอย่างที่เราบอกมาตลอดว่าเราอยากจะ ไปเจอกับแฟนๆต่างประเทศที่เหมือนกับว่าเขาก็สนับสนุนแล้วก็รออยู่อะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่า พอในช่วงนี้ที่สถานการณ์มันดีขึ้นประเทศเริ่มเปิดมากขึ้นอะไรเงี้ยจริงๆแบบก็เริ่มมีคนเขาไป fan meet ต่างประเทศกันแบบ
เยอะ
เยอะมากขึ้นแล้วแต่ทางเราก็ยังไม่ได้มีเลยอะไรเงี้ยจริงๆก็มีทางคุยกับทางพีพีอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่า ก็เลยรู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ดีที่เรารู้สึกว่าเราก็อยากจะไปพบปะกับแฟนๆต่างประเทศบ้างอะไรเงี้ยไปขอบคุณเขาบ้างที่เขา ให้การสนับสนุนเราข้ามมาถึงประเทศไทยถึงตรงนี้ที่เราอยู่ตลอดอะไรเงี้ยก็เลย คิดว่าเป็นเวลาที่เหมาะสมก็เลยรู้สึกว่าช่วงนี้แบบวางคิวได้อะไรได้อะไรเงี้ยก็เลยไปกัน
แฟนคลับแฟนไทยฟังไทยอาจจะแปลกใจว่าการ fan meet คู่ครั้งแรกของทั้งคู่แต่น่าจะเป็นที่ไทยไหมแต่ไปเปิดที่ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆผมว่ามันเป็นเรื่องของจังหวะเวลาด้วยอะไรเงี้ยจริงๆแล้วผมว่าแฟนมีตต่างประเทศอะไรเงี้ยมันอาจจะพูดยังไงอ่ะ <coughs> มันเหมือนกับว่าพอเราไปทัวร์ปุ๊บเราก็จะไปต่อติดกันอะไรเงี้ยครับแต่หมายถึงว่าพูดเอาจริงๆคือเรารู้สึกว่า
ต่อกัน
ในไทยส่วนหนึ่งนะเราก็รู้สึกว่าเราอยู่ในไทยเราก็ได้เจอแฟนๆอยู่เรื่อยๆอะไรเงี้ยถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นในลักษณะของแฟนมีตในวันนี้อะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าเราก็รู้สึกว่าเราก็ได้เจอได้ทักทายได้ขอบคุณ ได้ พบปะกันอยู่เรื่อยๆอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่ากับแฟนๆต่างประเทศเรารู้สึกว่าพอมีช่วงเวลาเนี้ยเรารู้สึกว่าด้วยเรื่องของความเหมาะสมเรารู้สึกว่าเราก็เลยเสียบรูนี้ไปกับทาง พีพี คิวทาง พีพี ด้วย
ไฟบินอาจจะเต็มนะแฟนคลับบินตามไปดู
ใช่ส่วนแฟนๆไทยผมว่าจริงๆแล้วแฟนมีตคู่ก็จริงๆมีการคุยกันอยู่ตลอดอะไรเงี้ยแล้วก็จริงๆผมว่า พอมันเป็น ที่นี่เนาะบ้านเราอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราก็มีความพูดว่าไงอะ limitation น้อยกว่าเรื่องของ สเกลเรื่องของการวางโชว์เรื่องของทีมงานคนทำงานอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะทำให้มัน พิเศษสมกับการที่เราได้มี มือไม้ต่างๆครบขนาดนี้เราก็รู้สึกว่าอ่ะโอเคถ้าเราทำเราอาจจะต้องมาใช้เวลาการเตรียมงานที่โดยละเอียดแล้วก็เยอะกว่า
แสดงว่าจะมีโอกาสบินไปได้
มีครับมีครับ
สามประกาศมา
ก็ประมาณ 80,000 กว่าประเทศครับ
อ๋อไม่เยอะไม่เยอะเท่าไหร่ไม่เยอะถ้าไม่เยอะ
80,000 กว่าประเทศ 80,000 กว่าประเทศก็คิดว่าฝันอยู่ไม่ใช่ ฝันอยู่ ก็ตอนนี้วางไว้3ครับ3เมือง3เมืองครับผม
จริงๆมันเลือกยากไหมคะกว่าที่เราจะแบบไปไหนบ้างเพราะว่าแฟนๆเรามีหลายประเทศเลย
เออได้สามเมือง
ก็จริงๆผมว่ามันอยู่ที่ จังหวะโอกาสด้วยอะไรเงี้ยความเหมาะสมอะไรเงี้ยเรื่องของฮอลล์ที่ว่างด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็เรื่องของ routing ที่เราไปด้วยอะไรเงี้ยเลยได้ไป3เมืองนี้ครับผม
แปลว่าหลังจากนี้อาจจะมีเพิ่มอีก
ก็จริงๆก็มีคุยอยู่ตลอดนะครับผมว่ามันก็อาจจะมี ปรับเปลี่ยนได้อะไรเงี้ย เติมหัวเติมท้ายหรือว่ากลับมาแล้วอาจจะไปอีกรอบนึงก็เป็นไปได้ครับผมเป็นไปได้อาจจะไปเมืองอื่นๆด้วย
อ่าโอเค
อ่ะพีพีอัลบั้มก็จะ pre-order แล้ว
ครับ pre-order แล้วตอนนี้ จะปิด pre-order วันที่1พฤษภานี้ก็ใกล้หมดแล้วตอนนี้จริงๆก็เริ่มเผยให้เห็นแบบ detail รายละเอียดข้างในแบบเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าอย่างที่บอกว่า
เออนั่นแหละโอเค
EP
EP อัลบั้ม
ครับ Love Apprentice นี่ก็เป็นอย่างที่ผมบอกมาตลอดว่ามันเป็นเรื่องราวหรือเป็นไดอารี่ของช่วงชีวิตผมในช่วงเวลานี้นะผมก็รู้สึกว่า
Pre-order
ก็ดีอยากให้ทุกคนแบบเก็บมันไว้เป็นความทรงจำรวมถึงตัวผมเองด้วยอะไรเงี้ยผมก็จะเก็บสิ่งนี้ไว้เป็นความคิดเป็นทัศนคติเป็นความรู้สึกที่เรารู้สึกในวันนี้อะไรเงี้ยยังไงก็ใกล้จะหมด เขาเรียกว่าหมดอะไรนะ หมดเวลาแล้วครับก็ยังไงฝากทุกคนไปติดตามกันด้วยนะครับ